วันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรม Centara Grand Mirage พัทยาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามา Review ห้องอาหารเป็นอีกสไตล์หนึ่ง ห้องอาหารเนี้ยชื่อว่าห้องอาหาร flame ห้องอาหารเนี้ยเขาจะมีความพิเศษก็คือทุกวันจันทร์เท่านั้นจะเป็นอาหารที่เราสามารถย่างเองได้ เป็นพวก grill พวกย่าง มีอะไรบ้างมีเนื้อ หมู ปลาไก่ แล้วก็อาหารทะเล ซึ่งวันนี้เฉพาะวันจันทร์ก็จะเป็นบุฟเฟ่เท่านั้น วันอื่นก็จะเป็นไม่ใช่บุฟเฟ่เป็น à la carte อะไรธรรมดา เข้าไปดูกันว่าลายอาหารบุฟเฟ่ของเขาในวันนี้มีอะไรบ้าง ดูจากการตกแต่งแล้วเนี่ย มันก็ดูเป็นคาวบอยนะมีเขาควายด้วย แล้วก็ในห้องอาหารอะไรเงี้ยการตกแต่งหลายๆอย่างเดี๋ยวลองดูเขาก็มีแบบมีกิมมิคมีรูปเกือกม้าอะไรเงี้ยมีล้อเกวียนเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศก็ระหว่างที่ก้าวพาเดินก็สังเกตบรรยากาศเอาละกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ลายข้างในกันเลยดีกว่า ตั้งต้นกันเลยแถวนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของปลา เป็นอาหารทะเล เป็นปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล กุ้งแม่น้ำ แล้วก็กั้งด้วย ให้เขาย่างให้หรือเราจะย่างเอง ย่างให้ดีกว่า งั้นเดี๋ยวคีบแล้วก็ไปให้ย่างให้ใช่ไหมคะ กินกุ้งดีกว่า แวบ นี่ค่ะ นี่ค่ะงั้นเดี๋ยวให้เขาย่างให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราให้ไปดูผลลัพธ์กัน เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อเลย มาตรงนี้ก็จะเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย นี่เป็นอะไร เป็นซุป อันนี้เป็น French onion soup ก็เป็นซุปหอมใหญ่ อ๋อ อันนี้มันเหมือนเป็นแบบเป็นเฟรนช์ฟรายอ่ะ แต่เป็นอีกสไตล์หนึ่ง spicy waffle fry หูยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ ดูแบบดูมันเผ็ดๆอ่ะ แล้วก็จะมีพวกขนมปังแล้วก็สลัดผัก เนี่ยเขาก็จะมีหลายอย่างมากเลย มีไข่ต้ม มีมัน มีโคสลอ มี eggplant grill มะเขือย่างเหรอ ก็ประมาณนี้ แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นส่วนของที่เป็นไฮไลท์ก็คือจะเป็นพวกเนื้อหมูไก่ก็ย่างเองได้เหมือนกัน เราให้เขาย่างให้ดีกว่านะนี่ไงเนื้อมีหลายอย่างมากเลย มี Australian beef แล้วก็มีหมูหมัก แล้วก็มีไก่ไส้กรอก อันนี้คือมันเป็นเนื้อออสเตรเลียเหมือนกันหมดเลยเหรอคะ อันไหนเนื้อนุ่มทานง่ายเลย
ถ้านุ่มๆก็จะเป็นพวกที่มีไขมันแทรก
อ๋อค่ะ อ๋อ อันนี้มันจะไม่ค่อยมีมันแทรกงั้นเราก็เอามาอย่างละแบบเลยแล้วกันเนาะ นี่คือเวลาย่างต้องทาอะไรไหมคะ หรือก็ย่างไปอย่างนี้เลยคะ
ใส่เกลือพริกไทยครับผม
อ๋อค่ะ มีเดียมแล้วนะคะ
มีเดียม
มาดูไอ้นี่สิ เขาจะมีให้เราน้ำจิ้มหลายแบบมากเลยนะ อันนี้เป็นแบบซีฟู้ด แล้วก็มีมัสตาร์ดซอสมะเขือเทศ อันนี้น้ำเหมือนน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ เหมือนน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็มีมะนาวด้วยเผื่อแบบใครอยากได้รับความแซ่บมากขึ้น แล้วก็มีซอสเห็ด ซอสพริกไทย เดี๋ยวรอให้เขาทำให้เสร็จก่อน เรา move ไปทางนู้น เป็นอาหารทะเลอีก อ๋อ อันนี้ก็เหมือนในบุฟเฟ่ธรรมดา เป็น seafood on ice ก็คือจะมีกั้ง หอย แมลงภู่ แล้วก็กุ้งที่เขาทำสุกแล้ว ทานกับน้ำสลัด เราก็ move มาทางด้านนี้กันบ้างดูเป็นแบบแถว hot dish ทั้งหมดเลย อันนี้เรามาเริ่มที่บาร์บีคิว pork spare rib ซี่โครงหมู ราดซอสบาร์บีคิว ขอบคุณค่ะ ซอสบาร์บีคิวใช่ไหมคะ เป็นซอสแบบเดียวกับที่ทาบนนี้ป่ะคะ ซอสแบบเดียวกัน อยากราดเพิ่มก็ราดได้เลย เขาจะใส่ไว้ให้นิดเดียวเผื่อบางคนอาจจะชอบนิดหน่อยพอ อันนี้จะเป็น herb butter อันนี้จะเป็นเนยที่เขาใส่กับสมุนไพร feel ก็จะคงจะมาแบบว่ากลิ่นสมุนไพรมาต่อเลย lamb stew สตูแกะ หน้าตาดีมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาตักดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาพิสูจน์ว่าเนื้อแกะจะเป็นยังไง Baked spinach with cheese นี่น่ากินมากเลย ผักโขมอบชีส ชีสแบบเยิ้มๆน่ากิน Grilled marinated vegetable ก็คือผักย่างนั่นเอง Corn on the cob โอ้ยน่ากินอ่ะ คนชอบข้าวโพดอ่ะ คนชอบข้าวโพดอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพาสต้าในซอสมะเขือเทศ อันนี้เป็น gratin potato เออนี่ก็น่ากิน mashed potato อันนี้ธรรมดา แต่ก็ดูน่ากินอยู่ดี ถัดมา อ่ะ อันนี้เป็นส่วนของจานเปล่าไม่ใช่ เอาเราวนกลับมาที่เดิมแล้ว เขากำลังย่างของเราอยู่เลย อันนี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีมะนาวเพิ่ม ใครอยากได้ความเปรี้ยว ขอบคุณค่ะ เขาย่างแล้ว น่ากินมากเลยอะมันดูแบบ เพิ่งทำมาสุกๆอะเพิ่งจะทำมาใหม่ๆ เออ น่าทานมากอะเดี๋ยวเราเอาไปวางดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูมุมขนมกันว่ามันมีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราก็เห็นครู เก็บขนมก่อนอาหารอีก เดี๋ยวเราพาเดินอ้อมเคาน์เตอร์บาร์น้ำนะคะ เพื่อให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่า ร้านอาหารเป็นยังไงบ้างห้องอาหารเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะเขาก็มีค็อกเทลด้วยเนี่ยลองถ่ายสิ เนี่ยตอนเนี้ย ครูก็กำลังถ่ายค็อกเทลอยู่
อันนี้คือของเรา
อันนี้ของเรา อันนี้ก็ของเราเนี่ย นี่ก็ของเรา ครูน้ำลายร่วง กล้องไปไหนเนี่ย ไปดูขนมกัน นี่เขามีตู้เก็บไวน์ด้วยอ่ะ แต่เป็นขวดเปล่านะคงโชว์ว่าเขาขายไวน์ด้วยเหมือนกัน นี่ขนมมาขนมก็จะมีไอติมด้วยอ่ะ มีไอติมช็อกโกแลตอ่ะ แล้วก็ดูเหมือนเป็นไอติมโยเกิร์ตอ่ะ แล้วก็มีผลไม้นะคะ ผลไม้ต่างๆนะคะ เราข้ามมาขนมเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นทาร์ตผลไม้ที่เขาจะใส่กีวีแล้วก็ red berry ใช่ไหมแล้วก็มันมีบลูเบอร์รี่ด้วยอ่ะเออหน้าตาดีแล้วก็อันนี้จะเป็น mascarpone brownie เออครั้งที่แล้วยังไม่ได้กินเลย แล้วก็อันนี้เป็น black and white cake แล้วก็ coconut cake เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมากจำได้ coffee toffee cake เนี้ยอร่อย แล้วก็ baked cheesecake ก็ประมาณนึงนะไม่ได้อลังการมากเท่ากับ Oasis แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยน่าทาน ความพิเศษอยู่ตรงที่เขามีเนื้อย่าง หมูย่าง มีปลาแซลมอน มีปลาแมคเคอเรล มีกั้ง มีกุ้ง ซึ่งเขาให้เราย่างได้เองด้วยแล้วหรือเขาจะย่างให้เราก็ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นความพิเศษของห้องอาหารคืนนี้ ห้องอาหาร Flame คืน Cowboy Night ก็คงมีเท่านี้ เดี๋ยวในรายละเอียดอาหารเดี๋ยวไปติดตามในคอนเทนต์ละกัน งั้นเดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคอนเทนต์ โอเคเนาะ งั้นก็พบกันใหม่ร้านหน้าอย่าลืมนะ ห้องอาหาร Flame อยู่ที่โรงแรม Centara Grand Mirage พัทยาค่ะ
I just want someone that I can talk to. I want you just the way you are.